Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Xabi Alonso นะครับผม Xabi Alonso นะเป็นตัว Epic ล่าสุดนะฮะแหม29 ปีเท้าขวา เอาเชสเตเตอร์ยิงกลางรับได้ เกมรุก 70 ball control 89 เลี้ยงบอล 81 และบอลกับตัว 89 ส่งสั้น 99 เปิดบอล 99 นะฮะ จบสกอร์ 71 ยิงได้นิดหน่อยนะลูกตั้งเตะ 84 ความโค้ง 84 เกมรับ 90 tackling 86 aggression 86 engagement 96 เกมรับได้เลยฮะ speed 82 speed ต้น 76 พลังงานยิง 95 ทั้งยิงทั้งจ่ายน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับผม กระโดด 72 แข็งแกร่ง 77 balance 71 แล้วก็ stamina 87 นะฮะ ใส่ boost แล้วเรียบร้อยนะครับผม skill มี ยิงไกลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งเปิดริมเส้นไซก้อย เปิดบอลแม่นนะมี skill จ่ายเทพนะครับผม จุดโทษนะ ตัดบอลนะแล้วก็มี skill เสริมที่ใส่เข้าไปนะครับผมโอเค Xabi Alonso ไป ลงสนามนะฮะลุย โอเค
Oh, this is just joyous.
เกมแรกสำหรับชาบีอลองโซนะครับผมก็
The perfect backdrop as both sides look to clear the first hurdle.
เป็นกองกลางอะนะ กองกลางเน้นจ่ายบอลเป็นหลักนะครับผม
Supporters here in terrific numbers.
กองกลางที่เน้นจ่าย บอลเทพๆ
So will they be going back happy
จ่ายบอลสวยๆ
at the end of 90 minutes?
มีเกมรุกมีเกมรับที่ค่อนข้างจะโอเค นะชาบีอลองโซนะครับโอเคมา
And expectations are rising and decibel levels are rising.
เกมเริ่มเล่น อีเวนต์ทีมชาติ นะครับผม อีเวนต์แจกทองนะฮะมาที่อลองโซเปิดพุ่งๆโอ้โหแต่มันเหินนิดนึงว่ะแต่โอ
The noise is this part of the world. Things have got underway here pretty promptly.
เค แม่น นะฮะ บอลลง แม่
And he's managed to get free.
ไอ้ดับบอลข้ามหัวมาอีกแล้ว ปั๊บอลองโซดักได้
He's going to be disappointed with that.
สวยไปแล้วไทยอลองโซ
Xabi Alonso.
กดยิงไม่ติดนะ ไปอุ้ยได้ยิงแน่นอนลูกฮุกโอ้โหเอาวะ เฮีย เอาวะนะฮะแม่ epic มันดีอย่างนี้นี่เอง นะ มาที่ เปรีฮะ
Pedri. Oh, facing up to his adversary.
โอ้ยว่าง ว่ะโมราตาเรียบร้อยนะครับผม
There it is!
แม่
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
มาว่ะ มาว่ะอลองโซ่ ครอง บอลได้ยิงลูกฮุกด้วย นะ
They have a habit of making their presence felt,
ลูกยิงติด skill นะครับผม
and here we are, early stages.
เสริม มาไม่ผิดหวังนะมาที่อลองโซ่ฮะจ่ายแม่นน้ำหนักดีอยู่แล้ว
That is lovely, finished with amazing expertise.
ฮะไม่ต้องห่วง ไปอลองโซ่วิ่ง
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable pass.
มาอลอง โซ่ อุ้ยไม่ได้ฟาวว่ะ เปลี่ยนดีฮะ อลองโซ่
Yeah, although that first goal is a welcome boost, they can't afford to forces him off the ball.
ขึ้นหน้า น้ำหนัก ดีเลยนะครับผม Xabi Alonso ฮะ ไป มา โอเคนะครับผมเจียมอยู่นะอลองโซ่
Pedro Porro.
อลองโซ่เหมือนเดิม
Spain are seeing a lot of the ball and have a 1-0 lead to show for it.
บังโอ้โห ไม่ฟาวว่ะ นะบังบอลค่อนข้างมิดอยู่แต่อุ้ยเคียโดนแน่นอนลูกนี้
Havertz, shot and the finish unerring.
อลองโซ่ฮะ เจอไปแล้วครับผม
Quick, decisive and unerring.
โดนยิงไปแล้ว
A textbook example of how to turn defence into counter-attack.
นะโอ เคมาลุยต่อ ฝั่งนี้
That has added a whole new complexion to the game.
อลองโซ่ ฝาก ไป
Well, this is to be expected, Peter.
ออกข้าง ทันปะ หน้า
When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing.
ไม่ทัน ว่ะ จริงๆจ่ายให้อลอง โซ่นะมันวิ่งขึ้นมา แล้ว แต่มันหลุดถึงฝั่งนี้เฉยเลยอะ
Cross.
ที่อลองโซ่ฮะ
Xabi Alonso.
กลับก่อนแล้วกัน ขึ้นไม่ไหวก็ กลับ
Jordi Alba.
นะอลองโซ่
And it's Xabi Alonso.
ลองยกอย่างนี้ล้ำหน้าหรือ
Oh, it's a clever looking ball.
เปล่าไม่ล้ำนี่สวยเลยนะเอ้าไม่ล้ำ
Williams. Oh, that's fabulous.
ไม่ล้ำอย่างนี้ สั้
Plays it in low.
นๆยิงเรียบร้อยไปเดียวโอ้โห
And the shot!
ชิจ่ายดีจริงว่ะ
They
จ่ายดีจริงเอาว่ะเอาว่ะ
themselves in front!
นะ
How very smart.
แหม นานจะ เจอตัวจ่าย
He just got it right.
เทพๆนะโอ้ดักได้อีกเกม
Yeah, it's simply tragic defending when all of a sudden,
รับนะสวย เปรีฮะอลองโซ่วิ่ง
bang. Well seen, saw that coming.
จ่ายช้าไปนิด นึง ที่อลอง โซ่ฝาก
Expertly cut out, really nicely done.
ชิง ขึ้นหน้าไม่ถึงว่ะโดนดักอยู่แล้วอลองโซ่ฮะได้ไหมลูกนี้
To add to football's endless list of could-haves and should-haves.
ได้ด้วยนะ ไปแล้ว
Germany really didn't help themselves by telegraphing that one.
แท งหลุดอุ้ยนิดเดียวนะครับผม นะ
It was bicep and he wins out.
โอ เค จบเกมครึ่งแรกนะครับผม
And the referee brings the first half to a close.
โหโดดเด่นเลยว่ะ เรื่องการจ่ายบอลนี่ โดดเด่นเลยนะ
Two sides have made this a pretty decent game so far.
มียิงหนึ่งครั้งลูกฮุกนะครับผม
Both have contributed on the score sheet.
โอ้โห เกือบเข้าเหมือนกันนะ เฮ้ย
There is a balance wherever you look.
ดี ดี บอกเลยว่าดีนะครับผม skill เทพก็ดี
And neither side holding back here.
นะการ ยิงก็ใช้ได้เลยฮะ
It has been quite a half this.
มาแทงทะลุ ช่อง
Well, we've had plenty to...
บายครับผม มาที่ลองโซ่ฮะ เพื่อนไม่วิ่ง
Germany making a fresh attempt to release someone in.
เพื่อนวิ่งช้าไปนิดนึง มาลองโซ่ ออกข้าง ไปแล้วนะครับผม
Nico Williams.
จะ เดียวบาร์ฮะ
And it's Jordi Alba.
เอาบาร์ช้าจังวะ ยังได้อยู่นะฮะยังได้อยู่ มา ที่อลองโซ่ยิงด้วยขวาติดบล็อกนะครับผมทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นไป
No way through, so back. He's really put himself on the line here.
น่ะ ขึ้นสูงเหมือนกันน่ะ นะฮะขึ้นสูงเหมือนกันน่ะอลองโซ่เปิดมุมครับผม เท้าขวาของชาเบียร์อลองโซ่
Spain with the corner, there first.
เอาไงดีวะ เล่นสั้นหรือเปิด เปิดเข้าไปแล้วกัน เปิดเข้าไปอย่างนี้ได้ขึ้นด้วยเรียบร้อยเลยนะครับผมโอ้โห
No mistake!
เชี่ยถูกใจว่ะ
Two to the good!
ถูกใจว่ะ
They have breathing space!
นะ ถูกใจว่ะอลองโซ่ ดี
He knows it's taken a big and very kind deflection.
ดีจัดเลยอะ นะ น่าจะหลุดไปแล้วอะดูทรงแล้ว เชี่ย epic มันดีอย่างนี้นี่เองว่ะ ผมก็ไม่ได้ใช้ epic แบบหลายตัวนะมีบางตัวตัวฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้โหระหว่างตัวฟรีกับตัวที่ใช้ทองเปิดแม่งตัวใช้ทองเปิดแม่งโคตรเก่งอะจริงมันเก่งจริงนะแม่งทำอะไรก็ดีไปหมดเลยว่ะโอเคเกมเดียวรู้เรื่องครับผมอลองโซ่จ่ายบอลโอ้โหคือต้องยอมว่าการจ่ายบอล คือในชีวิตจริงอ่ะมันก็เทพอยู่แล้วนะมาในเกมแม่งโอ้โหสุดจริง สุดจริงเปิดมุมลูกตั้งเตะกินหมดนะมียิงไกลได้โอ้โหดี ดีบอกเลยว่าดีไม่ผิดหวังนะครับผมไม่ผิดหวังอะแจ่มเลยครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะฮะแจ่มบอกเลยว่าแจ่ม นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.